โอ้ย อ้อมอ้อมยิ้มหวานหน่อยอ้อมอ้อมอ้อมหันมาอ้อม
ไงยิ้มหวานยังไง อย่างนี้เหรอยิ้มหวาน
เรียบร้อย
เอ็มาใส่รองเท้าเร็ว เร็วเร็วจะได้ไปกินไอติมแล้ว เอาจะใส่รองเท้าไปเนี่ย
เอาใส่ให้เอาให้น้องใส่ดิ
ไม่ได้
ทำไมไม่ใส่
อันนี้อะไรเนี่ยเขาแจกตุ๊กตาเหรอดิ
ใครก็ทำเสีย
นี่อันนี้อะไร โต๊ะ
เอาใส่รองเท้าเดินเล่นเดินเล่น
ถ่ายรูป
ใครไปถึงนู่นของเขากันนะ
เย็นเหล้าเช้ากาแฟ วันนี้
อันนี้เขาทำ
วัน แม่เอา อิงก็ชุดแดงวันเสาร์ชุดแดงโอ้ อันนั้นไอ้สไปเดอร์แมนเหรอ อย่าไปทำอิงอิงอย่า มันจะแตกของเขา หายแล้ว
โอ้ยรองเท้าอันนี้มันใส่ไม่ได้ว่ะ
มันใหญ่เหรอ ลมแรงมากเลย ลมดีมาก บรรยากาศใช้ได้ ลมเย็นเย็น คนไม่เยอะคนน้อย วันนี้ไม่มีคนเลยเนาะ
เขาไปไหนกันหมด
ปกติเขามานี่ไง
เขาไปซื้อไอติมนั่นไง
ปกติเขามาตกเบ็ดกันวันนี้เขา
อย่าไปชี้เขา
ไม่มีตกเบ็ด
ไม่ มาเดี๋ยวพาพ่อลงไปกันเถอะ
อ้าว นี่อะไรนี่
นู่นต้องเดินไปทางนู้น
อะไรก็ไม่รู้
แตก อย่าไปเหยียบป้าจะบาดเท้า
นู่นเดินไปทางนู้นเดินไปตามคน
ไปทางนู้นไป มาเร็วออม มาเร็วออมเดินเดินเห็นช้างยัง เห็นช้างยัง
อย่าวิ่งเดินเดิน
เห็นช้างยังเห็นช้างยัง
โอ๊ยยังไม่ทันโอ๊ย
เดิน
โอ๊ย
เดินเดินอิงไม่ต้องพาน้องวิ่งจะล้ม
หรือเปล่า จับแก้มหน่อย
มา ในต้นเลยนี่ในตัวเลยนี่ ตัวต้นไม้เหรอ อะไรตัวอะไร
แก่
แก้มมันเหรอ
แก่
เออนั่นแหละมันตัวอะไร พี่ไปโน่นแล้วไปเดินหาพี่ไป ไม่ทันพี่เดี๋ยวไม่ทันพี่ไป พี่ไปโน่นแล้วนะ พี่ไปไกลแล้ว
รอด้วย รอด้วย
รอน้องด้วยรอน้องด้วย
รอ
แล้วเอารองเท้าอันนั้นดีกว่ามั้ง
เอ้ยคนใส่อีขี้ไม่เป็นเว้ย ไหนไหนไหนพ่อดูก่อนมันไม่เข้าร่องมันอ่ะมัน ต้องเอานิ้วนี้ใส่นี่ เออนี่มันต้องแบบนี้ หนีไปให้มันอยู่ ไป ขี้ไม่เป็น ลมพัดดีมากเลยเอามา ถ่ายรูปเหรอ เอาหนึ่งสองสาม ถ่ายรูปเลยค่ะ ทางนี้ทางนี้ค่ะ ไปไปไป โอ้ยแก้วกาแฟ อย่าไปเกาะอย่าไปเกาะ เออคีบเออคีบแบบนั้นแหละ คนคีบไม่เป็น เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไปหาพี่หน่อยพี่ไปนู่นนะปะ อุ้ยอะไรปลา เอาถ่ายรูปมาให้อาหารมา หันมาก่อน ออม ออม เอาทำไมไม่หันมา ไปเดิน จะล้มนะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป มันจะล้มจะล้มออกมา เออมันจะล้มแล้ว
ของเขาเลย
มันหักหรือเปล่า อิงจะหักหรือเปล่า ไปต่อเลยปะ ข้างล่าง ข้างล่าง ออมมาข้างล่าง อะไรนะ ชิงช้าเหรอ ปะปะปะพี่ไปแล้ว โอ้ย โดนโดนโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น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 
อืม
ไปดูฮิปโปไป พี่ไปแล้วปะ ไปกินไอติมไปกินไอติมไปไปไหม กินไหม กินติมไหม กินติมไหม อ่ะหลุดอีกแล้ว
มา
<laughs> เออมอเอาเท้าหลุดอีกแล้ว
แล้วอีก
โอ้ของใหม่อันนี้ของใหม่ มาใหม่เลยนี่
เฮ้ยมาให้แต่งตัวสวยขึ้นมามันจะได้
เนี่ยกลับไปแต่งวะ ชุดไทยอิงก็ไม่ได้ใส่มาเลย ชุดไทยอยู่บ้านยายตุยเหรอ ไปลงข้างล่าง
นี่ไง
นี่
โอ้เอากี่ก้อนทำไมเยอะจังเลย
ซื้อสามก้อนแถมให้สี่ห้าก้อนเลย
โอ้
เอาเลย
จะกินหมดไหม เอาอิงจะกินหมดไหมอีลิงอีลิงอีลิงเอ้ย อ่ะไม่มีช้อนอิง
เดี๋ยวช้อนในกระเป๋า
อ๋อเดี๋ยวรอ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  ออมเอาอะไรออม
เอากินเป็นไงยะ
น้องไอ้ต้น
เอากินนะ
เป็นไงบ้างคะ สัมภาษณ์หน่อยอร่อยไหม สดเลยเหรอ
ได้
เนี่ยขอดูหน่อยกินอะไร
มะนาว
เอาวางลงก่อน อันนี้คือ
มะนาว
เอายังไม่ดูเลยเอามาโชว์ก่อน
เอาไหม
ไอศครีมรสอะไรมะนาวเหรอ
นี่มาดูน้องอ้าปากกว้าง
ไหนน้องอ่ะน้อง
อ้าปากกว้าง
เอ้ยเอ้ยสองสองสอง
อ้าปากกว้าง
อ่ะปากกลางดิโอ้ย คิดดื้อ คนละถ้วยคนละถ้วยเอาทิ้งรองเท้าเหรอนะ หลุดอีกแล้วรองเท้าหนีบไม่เป็น
อ่า
อ้าปากอีกแล้วไปแล้วอ้าปากอีกแล้ว อ้าปากอีกแล้วเอ้ยอ้ำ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 
โอ้ยเราเบาเบาเบาๆน้อย
โอ คำใหญ่แท้อีกเอ้ย
อ่า
ๆโอ้ยเอาน้อย
เต็มคำ เอ้ยเอ้ย
ๆก็จะขึ้นนั่งนั่นน่ะ
เนี่ยนั่ง
เออเออขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่ง
ไปไหนแล้ว แอบที่แม่นั่งไง
มานี่มานี่
หมดแล้วเหรออิง
ยัง
นู่นไปดูตัวนู่นเลย เดินดูปลาหน่อย
ไหน
นู่นตรงนู้น เขาถือปลาเห็นไหมเชฟถือปลา ลองไปดูดิ
เชฟกระทะเหล็ก บ้าเอง
ไป
น้องชวนละ
ยังไม่กินยังกินไม่หมดเลย บ้าเอง
รอแป๊บรอแป๊บ
อิงอย่าพาน้องเข้าไปมันจะล้ม อย่าพาน้องเข้าไป
อืม อืม ทับขาหักเลยทับขาหัก เนาะ อ๋อนั่งคุยก็โทรมา กับ
แอนดูนะแอนดู
ออมออมเรียกน้องออมออม
แอนดู
เออ
ทำตามดิ
จับคอ
อะไรนะ
จับคออะไรแบบนี้ นั่นนั่นอย่าวิ่งอย่าวิ่งเจ็บ
จะล้มจะล้มอุ้ยแล้วอุ้ยแล้วอุ้ยคนเก่งเว้ยคนเก่งเว้ย
อย่าไปจับน้อง
อย่าไปทำมัน
อย่าวิ่งเดินเดินเดิน
คีบรองเท้ายังไม่เก่งเลยคีบยังรองเท้าจะไม่ถนัดเลย จะมาวิ่งแล้ว
คุณมองชื่อเราเห็นไหม <laughs> วิ่งไม่เห็นเลย ร่มรื่นนะ
ลมดีเนาะนี่มันเป็นกลางทุ่งด้วยแหละ
อย่าลากน้อง เอาไปล้างตัว
อ้าวรองเท้าหลุดอีกแล้ว
เร็วเข้ามา
เออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวแป๊บ ดูน้องมันใส่รองเท้าไม่ถูกเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> ถูกยังหันมาดูดิ
ถูกแล้ว
โอเค